สวัสดีครับพี่ รบกวนแนะนำตัวครับทางบ้านหน่อยครับผม
ค่ะ อ้อมดาวนวลจันทร์ค่ะ อ้อมค่ะ เป็นเกษตรกรชาวนาที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก่อนใช้ล้นไร่เนี่ยครับพี่เคยใช้ตัวอื่นมาก่อนไหมครับผม
อ่า เคยใช้ เคยทดลองใช้มาหลายตัวแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งพี่เพิ่งจะใช้ไป แล้วหยุดใช้ไปหนึ่งปี เพราะว่าพอใช้ใช้ไปแล้วประสิทธิภาพมันลดลง ไม่คงคุณภาพ พอใช้ไปแล้วตอนแรกก็เขียวดี พอพอเราใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปมันเริ่มจะจางลง
อืม อ๋อเขาให้ใช้คู่กับอย่างอื่นด้วยไหมครับ
เขามีตัวแนะนำแต่ว่าพอมันเริ่มจางลงพี่ก็หยุดใช้
เพราะว่าของเราเนี่ยครับมันจะมีสารเป็นสารที่พืชต้องการมันจะไม่เหมือนกับของแบรนด์อื่นที่จะต้องเอามาใช้ร่วมกับ product อื่นๆด้วยนะครับเรามีทั้งอะมิโนมีทั้งสาร
อ่า
biostimulant มี humic มีอะไรอีกเยอะนะครับอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ
แล้วฝั่งนี้นี่ข้าวมันเป็นยังไงอะคะก่อนหน้านี้
อ่า ก่อนหน้านี้ก็คือกระทบมาก ดินแดง ต้นไม่โต แล้วก็มองแทบจะไม่เห็นต้นเลย บางมากๆเลย แล้วก็ไม่เขียวเลย แต่พอฉีดล้นไร่ไปสองเที่ยว กลับมาโตฟื้นตัว กลับมาเขียว รากเดินได้ปกติ แล้วก็ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ก็มาอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับของพี่อ้อมดาวนะครับแปลงนี้สามสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แปลงนี้ก็มีปัญหาตอนแรก
ใช่
นะครับแล้วพอฉีดไปแล้ว
ฉีดไปแล้วก็ต้นเขียวดี แล้วตอนนี้จะเป็นช่วงหนอนกอระบาด ก็หนอนใบขาวระบาด
ครับผม
แล้วพี่ใช้ล้นไร่บวกกับยาหนอนทั่วไป
ครับ
เขาเป็นแต่น้อย ไม่ค่อยเป็นเยอะเหมือนแปลงอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ล้นไร่กัน
ของเพื่อนบ้านละกันใช่ไหมครับที่ที่เขาไม่ได้ใช้
ใช่ <chuckles> ใช่
เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้จักล้นไร่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ เขายังไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะพี่ก็เพิ่งจะทดลอง รู้สึกว่าจะ
เดี๋ยวให้พี่มั่นใจก่อนเลยว่าแบบมัน่ใช้ได้ดีจริงๆเอาจนถึงเกี่ยวเลยนะแล้วก็ลองดูนะครับ
อ่ะใช ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เพราะว่าต้องรอดูผลเขาก่อน <chuckles>
ว่า แนะนำเพื่อนบ้านบ้างอย่ารวยอยู่คนเดียว
ใช่ <laughs>
ดูนะครับโหความ
อวบมากเลยรากอวบมากเลย
เนี่ยดู ดูรากนะครับรากอวบเนี่ยดันไปจึ๊บไปเนี่ยขาดไปเมื่อกี้ถ้าถ้าดูจริงๆเมื่อกี้เนี่ยโหมา
<chuckles> ใช่ ใช่รากสวยมาก
เนี่ยประมาณ ประมาณที่ยาวเนี่ยจะยาวประมาณเท่านี้เลยตรงเนี้ยพลาดเองผมขอโทษด้วย
ใช่ <laughs> ใช่
โอเคโอ้เดี๋ยวมันจะนี่อ่ะ
เห็นได้ ใช่
เก็บขออนุญาตคืนครับ
ของบริษัทล้นไร่ก็เลยอยากทดลองเห็นเคสกรณีเหมือนกันเปียบเลย
ตอนแรกที่เราเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับ
ใช่
คล้ายๆเราจากเหตุการณ์ของเกษตรกรคนอื่น
ใช่เราลองหลายอย่างแล้ว ลองลองดูที่เผื่อเขาใช้ได้เราก็ต้องใช้ได้
โอเคต้องยินดีด้วยนะครับที่แบบลองจริงๆเพราะว่าอยากให้รู้จริงๆเลยว่ามันใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้อันนี้ลองไปกี่ครั้งครับผม
<chuckles> อ่า สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งนี้ผมถามนิดนึงตอนที่มัน แดงแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามครับที่มันเขียว
อ่า เริ่มเขียวตั้งแต่ครั้งแรก
ก็คือฉีดรอบแรกเลยเนี่ยภายใน
ค่ะ
สี่ห้า วันเนี่ยก็เริ่มเขียวแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอฉีดระยะที่สองไปอีกก็เลยเริ่มโตเริ่มอะไรที่ออกมา
ใช่เริ่มโตเริ่มแตกรากใหม่
อืมแต่กอดีไหมครับผม
แล้ว แต่ก็ดีขึ้นค่ะ
อยากทราบความประทับใจนิดนึงครับเกี่ยวกับตัวล้นไร่เนี่ยครับว่าพี่ประทับใจยังไงในการใช้
อ๋อคือทำให้ต้นข้าวเขียวไวขึ้นแล้วก็รากข้าวเดินดีกอใหญ่ฟื้นตัวไวค่ะต้นข้าวแข็งแรงขึ้นเยอะต้นแข็งใบแข็งค่ะ
ตอนนี้นี่อยู่ในช่วงช่วงอะไรแล้วครับผมตรงตรงนี้ช่วง
อ่าตอนนี้เป็นที่เฉียวเที่ยวที่สามจะเป็นรับท้องแล้วค่ะ
รับท้องแล้วก็อีกแป๊บหนึ่งนี่ก็คือน่าจะได้เกี่ยวในอีกไม่กี่เดือน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมไร่หนึ่งเนี่ยพี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
อ่าประมาณหนึ่งเกวียนสองร้อยโลประมาณนั้น
อันนั้นคือถ้าออกมาแล้วดีถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรเลยถ้าผมว่าลองใช้ล้นไร่ดูนะครับว่ามันจะได้ดีขนาดไหนในครั้งหน้าถ้าใช้ใช้ได้ตั้งแต่การแช่เมล็ดพันธุ์เลยแล้วก็ครบระยะเลยผมอยากให้ลองดูว่าครั้งหน้าเนี่ยจะได้ประมาณกี่เกวียนใช้ล้นไร่ข้าวล้นนา
ใช่ใช่ ข้าวล้นนา